สวัสดีค่ะ ทักทายทุกท่านเลยนะคะผ่านช่องแม่เบ้นกกอกนะคะพอดีเมื่อช่วงเช้าสักครู่นี้นะคะก็ มาเจอนะคะคุณนิตยาอ๋อไม่ใช่มาเจอคุณพอลลี่นะคะคุณพอลลี่แวะที่บ้านของย่าชีนั่นเองนะคะซึ่งก็ ฝากสิ่งนี้นะคะฝากสิ่งนี้ให้นะคะพอดีมานั่งรอคุณป้านะคะแต่ว่าพอดีคุณป้ามาเมื่อกี้นะคะ แอดก็นี่แหละนะก็นำ อันนี้นะคะก็พอดีคุณพอลลี่บอกฝากให้หน่อยไปทำธุระนะแอดก็เลยนะนำมาไว้ที่บ้านนั่นเองนะคะสำหรับ นี่เลยนะคะก็เป็นมะขามหวานนะคะจากคุณพอลลี่นะคะมะขามหวานพันธุ์สีทองนั่นเองนะคะทุกคนนะคะก็จะไปฝากนะให้กับคุณนิตยานะคะซึ่ง วันนี้นะคะเราก็จะฝากนะคะรถคุณป้านะคะไปให้แต่ว่า คุณ FC ของคุณพอลลี่นะคะ FC ของคุณนิตยานะคะก็คงจะแจ้งไปที่คุณนิตยาไปแล้วนะคะสำหรับมะขามหวานนะคะจากกกอกนะคะจะไปฝากเนี่ยเราจะฝากคุณป้านะคะโอเคนะคะทุกคนนะคะ ไปนี่นะคะ ของคุณนิตยานะคะ โอเคไปเดินไปเลย เอาคุณป้ามารถคันนี้นะปกติมาคันใหญ่นะวันนี้มาคันนี้นะ คุณป้าสวัสดีค่ะ
โอ้มะขาม
อันนี้ของคุณพอลลี่ฝากให้คุณนิตยา ฝากคุณป้าด้วย
อ๋อ อ๋อที่มาเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฝากพี่นิด
ใช่ค่ะเขา พอดีไม่มีคนอยู่บ้านข้างหน้าก็เลยเอาใส่รถไว้ที่บ้าน รอเผื่อคุณป้ามาถึงไวนะ
เขาไม่อยากหันหน้าเข้ากล้องเท่าไหร่ค่อยวันนี้
มาตั้งแต่ตี 5
โอเคโอเค
ตกลงเข้าค่ายใช่ไหม
นี่นะคะคุณป้ามารถคันนี้นะจำไม่ได้นะ
รู้กันกูเขา
เกือบจำไม่ได้นะทุกคนนะนี่มาแล้วนะคะคุณป้ามาแล้ว
ขึ้นเขาครั้งที่สอง
สวัสดีค่ะปู
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ที่มันเป็นเสียงอื้ออื้อแบบนั้นน่ะ
โอ้
น้องแน่งบอน่ะ
แอนนี่ป้าไม่รู้เลยแอน
มันช้าจะขับช้าเลย
อ๋อครับซามันก็เลย
เฮ้ยพี่ปุ๊ขับมาเองเลยบอ
ใช่ เพราะว่าเราไม่ชินทางแต่ว่าถ้าค่อยลง
ว้าวเก่งมาก
แบบนั้นนะมันต้องเร็วกว่านี้
เออแบบคือแต่ก่อน
เอ๊ะบ้านเร็ววัน
แล้วก็ต้องเป็นเกียร์สองหรือเกียร์สาม
อืม
คือแต่ก่อนเนี่ยมา
อืม
หิมะ
กับไอ้เปรี้ยวมันที่บดังอื่นๆเนาะ
ไหน
หิมะ
อู้
โอ
โอ้ต้อง
้
น่าไปเนาะ
หิมะ
หิมะค่ะ
น่าไปสัมผัสเนาะ
เออ
แต่ไปอเมริกามันก็
หนาตั้ง
เอาแค่ญี่ปุ่นก็พอไม่6-7 ชั่วโมงอเมริกาไม่ไหวนะ
หนาเพิ่งจะถึงวันนี้เราถึงวัน
อืม
เก้าอี้ที่ บ้านนั่นน่ะเอามาให้ป้าแตนเลยนะ บ้านข่าวนะ
น่ะเป็นแล้วล่ะหมุนก็ดีแต่ว่า
อืม
มันยังไม่ได้แบบครับพี่มันยังมีเพื่อมันหัดขับมันคงของแต่ก่อน
อืมมาซื้อไข่นะคะทุกคน ซื้อถุงเลยแล้ว มาค่อยซื้อถุงเลยได้
เนาะ
เอามือเลยได้ อันแบบแพงมันเอาเมือไม่ได้นะคะ โอ้ไข่เป็นตะกร้าเลยวันนี้นะคะอุดหนุนไข่
คนหนึ่งไปเที่ยว
เฮ้ยได้ปลาด้วย
ก็จะปิด อัน
เออ
วันพุธนี้ว่าจะ ไปขายของ
อ๋อ
ขายมาอื้อมาแตงขายมา เสือมันนี้ละ
อ๋อ ขายรถแล้วไปได้ขายรถตาเป็นเพอ
ทั้งบ่ทันได้เสร็จเด้อล่ะ อันมันสกปรกก็เสร็จเอาเลย
ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ
ก็บ่มันสกปรกกระโดดละมั้งจังว่าหนึ่ง สอง
ก็ เอาไปขายแล้วค่ะตาดีแล้วตาสะดวกไปค่อยแบบมันไม่สะดวก
สี่
ได้ก็เซอร์ซาเล้งไปก็เออว่างไปก็เพิ่นยัง
ห้า
ได้อยู่ใส่
เออนั่นแหละ
ว่านะ พูดว่านั่นนะ
แปด
ลำบากเนี่ยนะมีแต่ไปคนมีแต่ไปแหละของหลายนะ
นั่นแหละ อืม
มันจะได้เก็บ มันเก็บนี่
สอง
สาว ต้องไหวพวกโก้น้ำ
สี่
อ๋อ
ห้า
ตั้งไหว 400
อืม ค่ะ
พอมัน
เจ็ด แปด เก้า 20 21 22 23 24 25 26 27
นั่งเว้นได้แดด
28
อืม
ฮ้อน
ถือต้องค่ะอยู่เฮิร์นคือเดียวได้ตอนนี้นะ
9
ก็ขายของรีวิวขายอันนั้นอันนี้ไป
30 ใส่กันหน่วยมันใหญ่ก็ใหญ่หน่วยน้อยก็น้อย
อ๋อไม่เป็นเพอค่ะ
ต้องมาฝากงามนะมาฝากไม่เว้นเนาะ
เนาะ
งามค่ะลูกมันกลมงามอ่ะก็พันดี
ของผู้ย่างไม่ได้นะ
พันดีแล้วด้วยเนาะปู่
มันยังไม่ทันใหญ่ มันพอดีตั้งกับปลามันใหญ่
เออ มีปลาซิวมา ปิ้งด้วยนะคะ
อ่า
ก็ซื้อไข่นะแอดก็อุดหนุนไข่นะคะตอนนี้สะดวกแล้วนะคะไม่ต้องซื้อข้างนอกนะคะ ซื้อกับตานะคะที่กกอกก็ได้แล้วนะคะ
ได้วันละแผง
วันละแผงเนาะ
วันละ40 กว่าฟอง
อ๋อวันละ40 ฟองนะคะโอเคเนาะตา
50 ตัว
นี่นะ ปลาห้วยเนาะ
ปลาไว้ฟาร์มแล้วก็ซื้อข้าว
เซอร์อยู่ห้วยนะ อืม
ซื้อ รถพักแล้วก็
อืม
ซื้อหม้อมาแล้วก็ลงรถพัก
อืม นะ วิถีชีวิตง่ายๆนะคะสบายๆนะคะทุกคน เราก็ วันนี้เราก็ได้กินเมนูแบบ ไม่ต้องเสียตังค์นะคะนี่นะก็อยู่กับธรรมชาตินะกินอาหารแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะปลาซิวนะคะหมกนะคะหมกหม้อนะคะก็ เราก็จะจิ้มข้าวเหนียวร้อนๆด้วยนะคะอร่อยนะ อย่าบอกใครเชียวนะคะทุกคนนะคะนี่เลย ไข่ได้แล้วนะคะเรียบร้อยนะไปนะเราก็กลับกันแล้วนะ
ได้ ทำพ่อแม่เป็น ลงไปลงเนื้อ ก็ลงเนื้อก็ร้องเกินได้แต่มาเป็นทำแต่มันกับผิวเอ็มมาไป อ้าว ไปเป็นข้าไปเลยข้าไป ไปที่เด้อไปเชื่อเงินไปได้กับไปกับไปได้ก็ เรื่องมันเช้าเขาจะก็เอาเงินมากับเด้อนอนหลับเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบบน้ำมันแก้วไม่โจ โทษหายาพานม่านหายาเบียดไม่แต่ความสุขความเจริญ ไปเติมน้ำมันน้ำไหลนอกคือก็ต้องไหลห้าว
เอา
มันจะห้าวคืออัน
หาเงิน
น้ำคือในนี่เด้
ทำได้บุญแม่แล้วบัดนี้
อ เคยเป็นน้องเด้ออ้าว
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ยายพา
ลูกอันนี้
ผู้นี่ละอายแล้วผู้แห่เอาได้เลย ก็มีให้ก็มีก็เอาเด้อ หาเงินหาทองมันได้หลายเงินทอง
แล้วเรื่องมันจบมันดีจังเอา
เอา
โอ้กำลังเอาอันนี้
ที่มันดี
อ่ะ
เอาอันนี้ก็ ผูกเหตุเอาเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เอฟเพลก็เจริญรุ่งเรือง เดินไปข้างหน้า เอาให้มันสุดๆ
ก้าวหน้าก้าวหลัง
ก้าว
ก้าว
ไปข้างหน้า
ก้าวไปข้างหน้า
เฮงๆหมาน
เงินไปค้ำ ผู้เบิ่งหนังแน่
อกตั้งใจเดินทางปลอดภัยไป ทำการทำงานกับเธอพบเพื่อพอแต่ผู้จบผู้ดีเนาะ
คนเลยมีจบไม่ดีเลย
นั่นแหละเดินทางก็ปลอดภัยขึ้นรถขึ้นเรือไปเลยอยู่ดีมีแห่งปลอดภัยตลอดทางตลอดไป
ไม่ได้อันนั้นหรอกไม่ได้ก้มหน้าอยู่ได้หลายปลายเป้าหรอก มากก็น้องอันนั้นเอา
เฮงร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง โชคดีตลอดปีตลอดไป
ไม่ถอนดิ
โอ้ไปหายไปได้
ไปแล้ว
คนบอกอยู่ว่ามันไปอันนั้น
ใจ ลำมันโลยหาเรื่องเงินดีนิด แม่พ่อเท่ากัน ตั้งตัวเอา แล้ว ไป เออ จะไม่คนเดียว
เอ้ยเนี่ย ซื้อได้เลยเลย อ้าว
หลายคนแล้ว
คนนี้